หลอนสตอรี่ ในช่วงนั้นอายุผมประมาณ 20 ปี มันอยู่ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์พอดี ผมเห็นพี่เห็นเพื่อน เขาชอบไปทำกู้ภัย ผมเลยอยากจะลองทำดูบ้าง ผมคิดว่างานนี้มันเป็นงานที่น่าสนุก ได้ช่วยเหลือสังคม เพราะเวลาที่ผมว่างมันค่อนข้างที่จะมีเวลามากมาย จนทำให้ผมอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ เลยตัดสินใจเข้าไปหาพี่โอ พี่โอก็เป็นหัวหน้ากู้ภัย ถ้าจะคุยกับเขาว่าจะทำกู้ภัย มันก็คงไม่น่าจะยาก
พี่โอครับ ยุ่งอยู่ไหมครับ
มีอะไรไว้ตูน
พอดีผมอยากทำกู้ภัย พี่รับผมทำมั่งสิ ผมอยากทำ
แล้วมึงไม่กลัวผีเหรอ
มีผีด้วยเหรอพี่ผมไม่กลัวครับ
พี่ก็รับมันไปเถอะ ตอนนี้เด็กก็ยิ่งขาดอยู่ด้วย เผื่อมันจะช่วยอะไรเราได้
งั้นคืนนี้มึงก็มาอยู่ที่จุดก่อน
ได้ครับพี่
นี่ก็เป็นคืนแรกของผม ที่ผมมาทำกู้ภัย คืนแรกก็เซอร์ไพรส์แล้ว ช่วงนี้มันเป็นช่วงสงกรานต์อาจจะมีอุบัติเหตุบ่อยๆ เอ็งไหวใช่ไหม
ไหวครับไหวครับ
เฮ้ยพวกมึงสองคน มีอุบัติเหตุแล้ว
ผมต้องทำยังไงครับพี่
ไปมึงไปนั่งท้ายรถ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผม ที่ผมจะต้องไปจุดเกิดเหตุ ผมไม่รู้จะทำตัวยังไง รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกกลัว แต่ผมคิดอยู่อย่างเดียว ในเมื่อผมตัดสินใจมาทำแล้ว ผมต้องทำให้ได้
เฮ้ยทำไมคนมันตายเยอะงี้วะ เอ้าไอ้ตูนมึงมานี่สิ มึงไปยืนทำอะไรตรงนู้น มาช่วยกูก่อน
ครับครับครับพี่
เดี๋ยวมึงเก็บศพนี้
อะไรนะพี่ศพนี้นะโอ้ขาดครึ่งนี่นะพี่
เอ้าเฮ้ยนี่มึงจะไปไหน มันจะไหวไหมเนี่ย นี่แค่วันแรกเอง
ไอ้ตูน นี่มึงทำไหวไหม
ไหวครับไหว เพียงแค่ผม ไม่เคยเจออะไรแบบนี้
ถ้ามึงอยากจะทำจริงๆ มึงก็ต้องอดทน เหตุการณ์นี้มันก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่เล็กน้อย มึงต้องเจออะไรอีกเยอะ
ยังมีเยอะกว่านี้อีกเหรอพี่
อยู่ไปนานๆ เดี๋ยวมึงก็รู้เอง
เฮ้ย เดี๋ยวพวกเรามีงานกันต่อนะ
หลังจากที่เจออุบัติเหตุ เราก็ได้นำผู้เสียชีวิตมาที่โรงพยาบาล และญาติผู้เสียชีวิต ไม่สะดวกที่จะมารับ พี่โอก็อาสาที่จะไปส่ง
พอดีญาติผู้เสียชีวิต ก็ให้พวกเรานำศพไปส่ง ที่จังหวัดนครสวรรค์ ไอ้ตูน แล้วก็ส่วนมึง มึงก็นั่งท้ายรถไป
ท้ายรถอะไรพี่
ก็ท้ายรถที่เราจะไปส่งศพไง
เฮ้ยพี่ ผมนั่งกับพวกพี่ไม่ได้เหรอ
อ้าวไอ้นี่ แล้วใครจะนั่งเฝ้าศพล่ะ มึงนั่นแหละ ถือว่ารับน้องใหม่แล้วกัน
หลังจากคืนนั้น ผมก็ต้องนั่งท้ายรถเพื่อไปส่งผู้เสียชีวิตที่จังหวัดนครสวรรค์ และนี่ก็เป็นครั้งแรก ที่ผมต้องนั่งใกล้ๆศพทำให้ผมต้องหันหลังตลอดเส้นทาง และบรรยากาศสองข้างทาง ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ และความเงียบสงบ และไม่มีรถสัญจรในการใช้ถนน เวลาผ่านไปสักประมาณหนึ่ง ก็มีรถที่วิ่งตาม เขาทำหน้าตาตกใจ แต่ผมก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าเป็นใคร ใครก็ต้องมอง เพราะโลงศพมันอยู่ท้ายรถ แต่สีหน้าหน้าตากับรถคันหลัง เขามองเหมือนเขาตกใจอะไรสักอย่างหนึ่ง พร้อมกับชี้นิ้วมาทางผม เหมือนว่ามีอะไรอยู่ที่ข้างๆผม พอผมหันไปดู มันก็ไม่มีอะไร หรือเป็นเพราะว่า เขาอาจจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่อยู่ข้างๆผม เพราะตอนนั้น ผมก็รู้สึกได้ว่า ผมไม่ได้อยู่คนเดียวแน่ๆ
ทำไมไม่ได้กลิ่นฟอร์มาลีนวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ มาได้ไงวะ เฮ้ย พี่โอครับจอดรถ พี่ได้ยินผมไหม
เอ้ามันเป็นอะไรของมันอีกวะ
มันคงน่าจะหลอน จากเหตุการณ์เมื่อกี้ล่ะพี่ พี่จอดไปดูมันหน่อยสิ เดี๋ยวมันจะบ้าเอา
แล้วมึงให้จอดรถทำไม
ก็เมื่อกี้ผมเจอผีพี่
ผีอะไรของมึงวะ
คนที่ผมเจอก็คนที่นอนอยู่ในโรงไงพี่ ผมขอไปนั่งในรถได้ไหม
ว่ามึงน่าจะหลอนไปแล้ว มึงนั่งตรงนี้แหละ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ถึงแล้ว
โหอะไรวะพี่
พี่โอ แล้วเราจะเอาศพคนตายไว้อย่างนี้เหรอ
นั่นสิพี่
ก็สัปเหร่อแม่งเมา ทำงานไม่ได้เลย แต่กูโทรหาญาติคนตายแล้ว เดี๋ยวเขาก็มาเพราะกูบอกกับเขา ว่าต้องกลับก่อนเพราะเราเดินทางมาไกล นี่ก็ตี 1แล้ว กูก็เลยขอเขากลับก่อน ไปไป รีบกลับกันดีกว่า
ถ้าเรากลับแบบนี้ มันไม่เป็นอะไรใช่ไหมพี่
มันคงไม่มีอะไรหรอก ไป กลับกันดีกว่า
หลังจากที่ผมไปส่งผู้เสียชีวิต พวกเราก็ได้แวะเติมน้ำมัน ในช่วงขากลับ เวลาประมาณ 2:00
มีอะไรหรือเปล่าน้อง
พอดีพี่ลืมป้าคนหนึ่งเขายังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
ป้าอะไรของน้อง พี่มากัน3 คน
ป้าเหรอ รูปร่างหน้าตาไงพี่
ชุดสีดำผมขาวๆครับพี่
พี่โอ ป้าที่เราไปส่งไงพี่ ทำไมเขายังตามเรามาอยู่เลย
มึงแน่ใจนะ ว่าใช่ป้าที่เราไปส่ง
1,000,000%พี่ ผมเจอมาแล้ว
หลังจากที่เด็กปั๊มบอกว่ามีคุณป้าคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ขึ้นรถ ก็รู้ได้เลยว่าต้องเป็นคุณป้าที่พวกเราได้ไปส่ง แต่ก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมคุณป้าได้ติดตามพวกเรามา หรือว่าอาจจะเป็นสาเหตุนี้เพราะพวกเราไม่ได้เรียกคุณป้าลงจากรถ ไม่ได้ทำพิธีกรรมใดๆเลยทำให้คุณป้ายังวนเวียนอยู่กับพวกเรา นี่ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งในการทำกู้ภัยของผม หลายๆทุกเหตุการณ์มันก็ทำให้จำไปจนวันตาย